เอาจักเปอร์เซ็นต์นี่
โอ้ยสู้นั่นตายเน่าแล้วนั่น
เอาจักเปอร์เซ็นต์นี่
เอาหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่ง
เออศูนย์จุดหนึ่งซะก็สิมาก็สิเอาเปรียบเขาโพ
ศูนย์จุดหนึ่งก่อน
ด
ถือว่าหลายอยู่ครับ
หลายแล้วเนาะ
จัดเลยแม่เขาโทงโทง
อ้อบักอันนั้นคือมีปีกนำ
โทงโทงโทง
จะมีหายไปว่าบ่บ่น่าสิแม่นแล้ว ข่อยหนี
อ้าวนี่ใช่ไหม
ข่อยหนีก่อน
เอื้อ <chuckles>
เฮ้ยตาย
อีเปิดบัตรได้ว่าข้อย
มึงเอาปืนมาหยังอันปืนอันอีหง่างนี่แม่ บ่ย่างดอกกู <laughs> ปืนมึงจักบอก
เฮ้ย แนวไหนอ่ะ
มัน
เยี่ยม
โอ้ย
พยาการ
ซ้ำครับซ้ำซ้ำ
ปืนไงจังบ่
อี้
โมย่างแล้ว
เอา
ตายกูตาย
ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งแคมไว้อย่างนี้ตั้งแคมไว้
โอ้
เออ
นั่น
ตั้งแคมไว้ตั้งแคมไว้
มันบ่อยู่ บ่ได้เรียนนำกัน
ก็คืออะไรแท้
สาธิตสาเดียน
นี่ได้ปืน
นี่ยังไม่ยอมมันนะ
ปืนวิจักบอกวิเรียนเลย
เดี๋ยวลงมาไหม
ใช่หรอผู้ใดคือนางโจโคจันมีไฮ
กำลังลงไปกำลังลงไป
เอา
เอาไหนเฮา
เอาซื้อได้ครับ เอาจั่งใดเรา <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาพร้อมกันเขาพร้อมกันเขาพ้ร้อมกันหาคนหาคน
เออโอ ย
มาแล้วผมมาแล้ว
คนนี้ เอาเลยบุญยืน
โอ้กูตก
เอาลุยเลยบ่ไป
ไป
ผมผมอาจารย์
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ตุ๊กตามันพาเขาไอ้ทางมัน
เฮ้ยไผมาไผมา
ไป
เฮ้ยมันมามันมาอยู่วงแหวนวงแหวน
เพเพ
จำโดนแล้วมั้ย ไว้
โอ้ลูกปืนข่อยเหลือลูกเดียวโอ้โมเมน
อุ๊ยมาแล้ว
อะไรอยู่
อุ๊ยกระสุนเบิดกระสุนเบิด
เอาเนี่ย
เรียบร้อย
ผมผมโดดลงมา
ทุ่งเหมือน ตรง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 แม่งเหมือนโอ้ตรง อีโอ้ยมากี่ลายแก
อยู่ไสเหรอว่ากันอยู่ไส
ขาหักขาหักยูบียูบี
โอ้บ่ถึก
ขาหักขาหัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีให้เดี๋ยวเดี๋ยว
ตกตก ขาหัก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมค้านไปครับ
โอ้ยข่อยตกแล้วพี่
อ๋อมันยิงกันแล้วอ๋ออ๋อ
เออเออเออ
สวยสวย
จะจะไม่ให้ชั้นสองครับ
ข่อยข่อยเนียนได้อยู่ข่อยอยู่ดาดข่อยอยู่ระเบียงข่อยอยู่ระเบียง
ได้แล้วได้แล้ว
ลงลงมาได้ลงมาได้
โอ้โอ้ไปไปไปเอากันไปเอากันเอากัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวข่อยเบิ่งก่อน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอา ไปจับผมแม่นจับ
เออนั่นละแลดดี้
มาจำจำจำมีหายลงมาเลย
นั่นละมันบ่เก่ง
มาลงมา
มันบ่เก่ง
โอโอเคครับโอเค
เฮ้ย
โอ้ย
ขนาดผมยิงพลาด
อี
ใช่ล่ะโอ้นี่
มันสิลงมาใหม่เด้อ
สุดยอดสุดยอด
เราต้องเข้าบ้านไว้
ขนาดผมยิงพลาดมันยังสู่ผม
อ่า
เออ บ่เก่งบ่เก่ง
เอามันไปเอามันไปเอามัน
ไปชาร์จบ่เขา
มันมาเถี่ยมาเถี่ย
เป็นอย่างนี้อยู่คนเฮา
เก่งกว่าใดอยู่บ่คน
มันมาเร็วมันเรียนมาแล้ว ผู้ใดนี่โอ้เดี๋ยวสิ
ผม
บ่จักคนทั้งเพิ่นทั้งตูบ่เดี๋ยวนี้ เนี่ยมาแล้ว
<laughs> อืมเดี๋ยวนี้ตื่นลีเดียว
อุ้ย
ผู้ใดคือคำรามเลย
น้ำมันเครื่องกำลังออกฤทธิ์
เออเฮ้ย
I got supplies.
อยู่ทั้งหัวเฮาเด้อ
ว่ามันบ่กล้าลงมาแล้วบ่ครับ
มันมันอยู่ทั้งหัวเฮา
แลมโบ้
มันมันมันมีอยู่ตัวนึงทั้งหัวเฮา
ฮะ
กูดุดกูดุดกูดุดอยู่มันแล่นน่ะ
อ่ะ อืม
ระวังเด้อมันอยู่หัวเฮานี่ดิ
อืมกูกักกู แม่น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 
ทั้งทั้งวงแหวนติบ่
เดี๋ยวปั๊มยาก่อนดิบ่
อย่าไปหาปั๊มนะ
มันจะมีปั๊มยา
เฮ้ยบนออกโอ้ถึก
เอาปั๊มก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเต็มเต็มอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
อยู่ไสล่ะแลสิข้างเทิงปะ
เทิงเทิง
มันมันมันอยู่วงแหวนอาจารย์
วงแหวนติ
เดี๋ยวก็สิอ้อมไปเฮ็ดมัน
วงแหวนชั้นหนึ่ง
วงแหวน อ่าวงแหวนวงแหวนเฮาโอนมันอยู่นี่ก่อน
มันบ่กล้าลงมามันลงมาบ่ได้แล้ว
ไปนอกก่อน
Marked a location.
เอา
อ๋อ
เบิดบ่
ขึ้นมาเด้อข่อยขึ้นมาเด้อ
โอ้มีฮอดปืนคกเอ้า เดี๋ยวค่อยลองกันนะ
อยู่หม้องใดวะ
ขึ้นทางนั้นเออขึ้นทางนั้นเดี๋ยวสิรอมันทางนี้
อ๋อแล้ว เรียบร้อย
อ่า
สวย
อ่า ผ่านได้อยู่ตัวนี้เอามันมา
เดี๋ยวสิเดี๋ยวค่อยยิงปืนคกไป
เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพชรเพชรเพชรผู้ใดเพชรเพชร เพชร เออเอ้ยเพชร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 
ยัง อีหยังแปด
เพชร
อีหยังแปดหามแปดวะ
เฮ้ย เพชร
โอ้
อิหยังเปลี่ยน
จักแล้วได้ยินเป็นแปด
ไปไปไป โอ้ซื้อยาก่อน
โอ้หมอนี่ของเพียบเลยว่ะ นี่เป็นคนหูผู้ดีแท้หมอนี่ ของมาให้เพียบเลย
ปืนโคกปืนโคก
ถ้าเรามาขึ้นโรงเรียนนี่
สวย
มีคูณแปดคูณเก้าคูณสิบอยู่บ่
อือหือ
สวยสวยสวย โอ้ก็สู้เฮาบ่ได้อีหลีตัวล่ะ
เหี้ยไปลาดเว้ยเฮา
ตีเข้าหาโตจับยากอยู่ครับ
โอ้ยมันยากแล้วมันสิมันสิไปหาคนสูสีกับเฮาเนาะมัน
แมน
บ่หมกบ่เหม็นหยัง กดเอาตัว
บ่ทันเอาแท้ซื่อๆเด้
มันยิงเข้าได้เมื่อกี้มันตกซื่อๆครับ
เออ
อืม
เฮาบ่ตั้งตัวซื่อข้อยบ่มีปืนซื่อๆเดะ
<laughs>
ถ้าข้อยมีปืนนั่นบ่โอ้ย โอ้ยว้าวดอก
อื้ออิหยังนั่งคอหมออยู่
ตายเบิด
นี่ลี่เจ้าคือนางโจโคคือบ่ยิงมัน เจ้าบ่เข้าใจเจ้านั่งโจโคเจ้าบ่เห็นมันซะบ่
เออ บ่มันอยู่ไส
โอ้ย คนว่ามันเจ้า
มันมันอยู่ไส
คนว่ามันเจ้าเล่งมันได้เดี๋ยวนี้
มันมันอยู่ไส
นี่อยู่นี่มัน นั่งอยู่อุ้ม
Watch out!
เอ้าจักแหล้วตายแล้วบ่ล่ะ
ตายตัวเนาะ
บ่เห็นมันแล้ว
เห็นนั่งเล่งอยู่คนว่ามันเจ้าสิอันนั้นมัน
มันก็เสยคือกันทางก็เสยคือกัน
โอ้ย
นั่งจอบพวกทางลุ่มซื่อๆ
เฮ้ย
ผู้ใดรถโอ้โอ้
อ๋อ
ลมข่อยลมข่อย
ไทเราไทเรา
<coughs>
ไทยเราไม่ใช่ไทยเขา
ว้าว
เหลือบ่กี่ตัวเลย
บ้านล่างเหมือนบนคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา
หึ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คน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 
เฮ้ยเนื้อนม
เออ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 
ไปไปไป
เนื้อนม
เดี๋ยวให้เขาซ้ำ
โอเคผม
ของ
Marked a
มีตัวตัวเอง
แรกนี่บ่
location.
อ๋อเจอแล้ว
โอ้เพียบเลย
เดี๋ยวข่อยเอิ้นปูพรม
บ่ถึกบ่ถึกจังงัด
เดี๋ยวข่อยปูพรมให้
ดูได้ปะ
บ่ถึกเลย
เดี๋ยวข่อยปูพรมให้
ได้สิได้สิซื้อของได้อยู่บ่อยู่ไหน
แม่ครับถูกแล้ว
บ่ได้แล้ว
เฮ้ยมันปาระเบิดมาเออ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 มีผมช่วย อาจารย์มันมันมันอยู่บ้านผมอยู่บ้านผม
โอ้ยอย่ามันกูบ่คม
ผมไงครับ
อ้าวนอกแล้วนอกแล้วเลซี่
เฮ้ยสวยสวย
อี
ไป
หลังเขา
ตาย
ไป
โอ้บักเก่าด้วยแลมโบ้
ได้บ่ได้บ่เออเออ
เออ
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ระวังเด้อ
ซัมมันซัมมัน
อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ
กาเชียวให้ผมผมไม่ตายตัวนี้
ลีในโอ่งคันบ่ได้ก็ลีในโอ่ง
คือได้ครับ <laughs>
เราต้องไปยึดเนินนมมันวะ
มันมันยังเหลืออยู่เด้
บ่
ข่อยว่ามันมีตัวแยกแล่นมาอยู่ข่อยเห็นอยู่หั่น
ไป
ถ้าข่อยตาบ่ฝาดเด้ เฮ้ยมี airdrop มี airdrop
ข่อยยิงปูพรมไปสองนัดน่าจะไปแล้ว
อืม
นะ
ปากกาอยู่แล้ว
โอ้มีหมวก
หนาลาแล้ว
หมวกสิบพุ่นตัวนี้ มีบ่สูแนวตัวหมอนี่
โอ้คูณแปด คูณแปดในนูซา
มีคนแปลนำบ่ <laughs> ดีแท้
เดี๋ยว
โอ้ใน airdrop บ่
I got supplies.
<laughs>
ดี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  คูณแปดมันสิแนมเห็นเบิดบ่ ทะลุปุโป่ง
เฮ้ยสอดจงโพง
สอดเสียปัด
โอ้คูณแปดอีตัวนี้
เอามาใส่ เอ เค นี่เป
คูณแปดใส่ เอ เค ก็นะ
ว่ามันเหลือสามตัวคนดิ ไปว่ามันอยู่พี่
เออนี่ล่ะมันอยู่ตารางนี่ละ
Watch out!
เบิ่งสิเรียนไปรอมันก่อน
เออไปรอนะ
เตรียมเด้อเตรียมดำเด้อ สิเรียนไปนี่เด้อ
โมโหเด้อ
Watch out!
เตรียมนำมันโลด
เออไปนำกันนี่ว่าซั่น เออ
อุ้ยโอ้ยดึงดึงมาเด้อคนเอ้ย
<laughs>
หัวใจวาย
มันคือนิ่งเลย
มันย่านเฮาเด้เดี๋ยวนี้มันเห็นขึ้นฟีดเนาะแต่ละคน เฮ้ย
พูดดิโอ้
นาน
อ๋อ
นาน
Watch out!
รถผู้ใดโอ้
มันยิงหล่อมันยิงหล่อคนคนคน
เออเออเออมันยิงผมมันยิงผม
นั่นเข้าหัวเข้าหัว
เจ็บคือกันข่อยนี่เจ็บ
เอเควะน่ะ
ยิงมาจะใส่
เขาฝั่งนั้นครับ
Watch out!
ว่าสิเฮ็ดเพิ่นอยู่ว่างั้นเอ้า วงกิน
โอ้โหโทษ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 
Watch out!
โอ้มันคือคุ้มยากที่ปืนอัน อักนี่แหม
นี่เด้อคือคือนี่เห็นบ่
Marked a location.
โอ้
มันคือบ่เข้าวง
อ่า
เอาครับ
อ้อ
โอ้
ตัวนี้ยิงมาแต่ใส่โอ้นี่ เอาบ่แม่น
Marked a location.
บักได้ยิงสไนวะ
ดักพู้นแหล้ว
บ่เข้าวงซั่นบ่บักสไนแหม โอ้ตายฟรีแล้วกินไก่ซื่อๆเดะนี่เฮา
อืม อีกสองตัว
อ้านนอกวงซ้ำโอ้เรียบร้อยแล้ว
นั่น
อืม
กินไก่ซื่อ
อืมเหลือตัวเดียว
กินไก่ซื่อเดะนี่เฮา
ตัวหนึ่งอยู่ไส
นำกันนั่นล่ะ
อีกตัวหนึ่งอยู่ไส
นั่นเบิดซ้ำ
ตายเบิด
โอ
โอ้โห้
ยย้านหลายจนบ่เข้า
ได้
โอ้
วง
คิวเดียว
โห
โอ
ได้คิวเดียว
กิน้ไก่ง่ายกู
โอ้ย
ย่านโพด
We are number one.
มันก็สิย้านโพดจนบ่มีศักดิ์ศรีคักสูเอ้ยไปเห็นฟีดพ่อใหญ่ลีโอ้พ่อใหญ่ลีพ่อใหญ่ลีสบายเนาะ
เห็นฟีดก็ย้านหั้นแหล้ว
โอ้ยย้าน
โพด
อืม อืมอืม อืมอืม
<laughs> โอ้โห โหดแท้